ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่โรงเรียนสอนทำกิมจินะคะ วิธีง่ายๆทราบไหมคะว่าการทำกิมจินั้นนะไม่ใช่ยากเลยนะคะ แล้วก็ขั้นตอนง่าย ๆ ที่เราจะมาทำกันในวันนี้เนี่ย เราต้องหาผักกาดขาวนะคะ ใหญ่ขนาดนี้เลยของเกาหลีใหญ่มากนะคะ แล้วก็มีเป็นหัวไชเท้านี่หัวไชเท้า อันนี้คือหัวไชเท้านะคะ ไม่ใช่ฟักอย่าเข้าใจผิด ค่ะ วิธีการทำกิมจิง่าย ๆนะคะ ของคนเกาหลีก็คือเราต้องเอาผักกาดขาวมานะคะ แล้วก็หั่นนะคะ ให้เป็นสี่ส่วนนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาเกลือทานะคะ แล้วก็เอาไป แช่น้ำทิ้งไว้ 6 ชั่วโมง หลังจากนั้นก็เอาขึ้นมาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็นำไปผึ่งเพื่อที่จะให้สะเด็ดน้ำประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นแล้วเรามาดูเครื่องปรุงกันดีกว่าเพราะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เครื่องปรุงที่เขาใช้ในการทำกิมจินั้นมีทั้งหมด 12 ชนิดค่ะ ชนิดแรกเลยก็คือพริกป่นนะคะ 2 ก็คือต้นหอม ต้นหอมของญี่ปุ่นของเกาหลีดูใหญ่มากเลยนะ แล้วก็มีหัวหอมใหญ่นะคะ แล้วก็มีกุ้งเคยอะค่ะ ที่เขาใช้ทำกะปิอย่างบ้านเราอะ ต่อไปก็เป็นน้ำปลานะคะ แล้วก็เป็นขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็จะมีหัวไชเท้าที่จะเอามา สับให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นขิงค่ะ ต่อไปก็เป็นกระเทียม หลังจากนั้นก็จะเป็นแครอทนะคะ แล้วก็เกลือสุดท้ายเลยนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือสัญลักษณ์ของคนเกาหลีนั่นเองก็คือโสมผงนะคะนำส่วนผสมทั้งหมด 12 ชนิดนะคะ มาคลุกเคล้ากันนะคะ ให้เข้ากันเลยมันจะเป็นซอสแดงๆนะคะ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ซอสแดงๆเห็นไหมคะ หลังจากนั้นแล้วอ่ะเราก็นำมาหมักนำมาใส่ในผักกาดขาวนะคะทำทีละใบทีละใบทีละใบค่ะ หลังจากนั้นเราก็ห่อเอาไปหมักเก็บไว้นะคะ กิมจิที่นี่เนี่ยเราสามารถเก็บได้ในตู้เย็นถึง 1 ปีเลยนะคะ อย่างนั้นได้เลยค่ะ เรามาดูลองมาดูนะคะว่าโอ้ยดูสิคะคนเขาทำกิมจิกันเยอะแยะมากมายเลย เป็นไงบ้างคะพี่
เอออย่าพึ่งนี่ฮะอย่าให้โขกอย่างนั้นครับต้องงัดขึ้นมายกขึ้นมา
พี่คะต้อง พี่คะต้องทำทีละใบ เอาไปสุดท้ายเอาไว้ห่อค่ะ
อ๋อ
ดูน้องๆนะคะ ดูซิเด็ก ๆ ก็ทำได้นะคะกิมจิวิธีการทำง่ายมากเลย ไม่ยากเลยดูสิคะ ค่ะลงอย่างนี้ค่ะ ทีละใบทีละใบทีละใบเลย
ดูฝั่งนี้บ้าง
เรามาดูฝั่งนี้บ้างดีกว่าค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทำกิมจิยากหรือง่ายคะ
ยาก
ยากเหรอโอเคยากสุภาพบุรุษอาจจะยากนิดนึง โอ้โหดูของพี่ท่านนี้สิคะสวยงามมากเลย
นี่ของคุณแม่
นี่ของคุณแม่โอ้ถือไว้เลยค่ะ เดี๋ยวให้ช่างถ่ายภาพนิดนึง พี่โชว์เลยนะเดี๋ยวถ่ายให้สำเร็จแล้ว
โชว์เลยดู
โอ้ยดูเลย
짜증나게 하면 안 찍어.